อยู่ตรงนั้นแหละ เออ น่ะ ข้างหน้าเองน่ะ
สบายดี สวัสดีพี่น้อง กำลังสิได้จับเลยพี่น้อง น้ำยังเหลือบ่หลาย แต่ว่าปลาก็สิเห็นอยู่ตัวหนึ่งตอนนี้
ปลาเห็นหลายตัวแล้วนั่นน่ะ
ตัวน้อยๆ นะป้า
ตัวน้อย
ปลาตะเพียนน่ะ
บ่ฮู้ว่าน้ำสิแห้งหมดหรือบ่
ปลาเอามาลง
ขี้ตมเลิก
เอาแต่หนองกอไผ่มาลงนี่ จังใส่ปลาใหญ่กินเนาะ
เออ ปลาขาวมันหรือปลากระโฮกินละป้าเอ้ย
ปลาขาวมันนั่นแหละมันกิน
เออ บ่มีฮอดปลาเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ปลาไม่ถึงกิโลบ่
บ่ ปลาบ่ฮอดกิโล ลงทุนไปประมาณน้ำมันนี่ รวมแล้วประมาณล้านปลาย คันแม่นเหมาซะก็ประมาณสัก 2,000
ก็ไม่คุ้มหรอก
ปลาไม่คุ้มเลย ปลาคันไปขายได้ มันได้อยู่ประมาณ 200 ลุบทุนขาดทุนยับเยินพี่น้อง
สูบแต่น้ำเฉยๆ นี่
เออ อันนี้เขาจะเปลี่ยนน้ำ
ล้างบ่อ ล้างบ่อ
ล้างบ่อ ลองพักบ่อสักเดือน 2 เดือน
ครับ ให้มันแห้งหน่อย
เด้นะ ปลานะลุง
ปลากระโห้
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 นั่นเท่นนะ
ยังมันมุดตมเลย
มันมุดตมน่ะนะ
ปลายังเนาะมุดตมเลย
ปลาจีนหรือปลา
โอ้ นวลจันทร์ นวลจันทร์ นวลจันทร์
โอ้
มันบอกว่ายังมีข่อยอยู่ ลงมาโลด เจ้านะ ลงมากวาดขี้ตมให้น้ำไหลพี้
มันจะไปเอาขี้ตมไปใส่ในนั้นนะสิ
ไปอุดบ่
เออ ตันท่อดูดให้มันเล่นในนั้นนะดีแล้ว ที่น้ำยังวนอยู่ มันขึ้น มันอยู่ไม่ทันอะ
เออ เดี๋ยวนะลุง มันวน
ว่ามันลึกทางนี้นะ มันสิซ้ำกันนะ กับทางนี้เนาะ
โดยสิซ้ำกันแล้วปะ
แต่ที่นะมันลึกทางนี้
เออ เลิกแฮง
พ่อ หนูไม่ได้ปลา แต่หนูได้กุ้ง
อันนี้มันเจินทางนั้นมา
ปล่อยมันลูก
ห้องน้ำมันเข้าทางนั้นเลย มันเจินมา
รถนะมันแล่นลงมาเอาดินทางนี้เด้
โดย
แต่ก็รถยกนะ
ตักทางนี้ก่อนมันก็เลย ทางนี้ตกลึกกว่าไง
โดย
ตรงนี้น้ำไหลมาจากนั้นโคลนก็ถมมาทางนี้หมดเลย
รอลุ้น รอลุ้นพี่น้อง น่า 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 นั่น
มันเต้นตัวใหญ่
ไปแล้วแม่ ไปเอาหยังมาใส่น่ะ พูน พูน พูน
ปลาจีน
นะ แก้เสื้อใส่เด้อซะ แก้เสื้อ ไผอยากได้ตัวใดแก้เสื้อห่อโลด
ไปแล้วมันสิตกนะ
อย่าลงได้วานนี้ เจ้ายังบ่หลาบบ่ลูก จมน้ำวานนี้นะ
ลูกอะ สบายดีพี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อีชานมมันสิลงเด้
ชานมจะลงไปจับปลาแล้วนะ
อยากลง อยากลง
อยากลง เห็นอ้ายลง
เออ มีหมู่เล่น
อีนมมันสิลงเลย
คอยเร่งจักพี่น้องเอ้ย คอยเร่งจักให้มันคอยไหล คันเร่งแฮงน้ำสิไหลบ่ทัน
น้ำวนแล้วนะ
โอ้
น้ำวนแล้ว
ว่าเขาเจ้าแจกหมากพริกบ่
เขาเจ้าแจกหมากพริกบ่ อยากได้หมากพริกนะ เขาเจ้าแจกหมากพริก
เดี๋ยวมันวนสองหม่องเลยลุง เพราะมันใกล้กัน พี่น้องเริ่มลอยมาเลยดิ
เออ น้องเห็นบ่ เห็นบ่ มันมาเลยลูก
โอ้
นั่น
มัน โอ้พี่น้อง โพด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  โอ้โห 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 เอาระวังเด้อ ระวังเด้อ มาหาถึงที่ หาแนวใส่ติ มันสิตายก่อน
เอาไปปล่อยข้างบนได้ ไปหาได้ เอาถังปัดของป้าดำมาใส่ไหม
เออ โอ้โห พี่น้อง ปลามาหาเอง
เอาไปวางบนโคลนนั่นก่อน ในบ่อนั่นน่ะ บ่อข้างหน้าน่ะ
คนยังคือหมานแท้
อยู่ซื่อ ไปหา ไปเอาครุบ้าน
อยู่ซื่อๆ กับปลามาหา
เต้นนี่หมานเว้ย
เออ อยู่ซื่อๆ กับปลามาหา น่าจะใหญ่ที่สุด
หมดแล้วบอก
เออ ไอ้เท่นจะไปปล่อย
ได้ โอ้ นั่นนั่นนะ
นั่นน่ะ ปลานวลจันทร์นั่นน่ะ
ปลานวลจันทร์นวลจอยเฮา ไปปล่อยไสฮะ
โอ้ เอาไปให้ปล่อยตรงตมนั่น
คือว่าแล้วคันนำไปปล่อยหนองปัดยามมันกินปลาน้อยเพราะว่า
โอ้ ปล่อยตรงนั้นแหละ
ปลาน้อย
ให้ปล่อยตรงแอ่งนั่นน่ะ
แสดงว่า
ตรงแอ่งนั่นแหละก่อน แล้วไปหา
สิได้กินเมนูปลาอีกแล้ว
เออ
โอ้โห ไม่น่ารอด
ปล่อยมันนั่นแหละ
เออ พวกนั้นไอ้เท่น ไอ้เท่นไปเลย
ไปหาครุมาใส่เท่น เดี๋ยวมันตาย
ใหญ่สุดเลยพี่น้อง ตอนน่าสงสัย
ไปได้ไหม
ไปหาครุมาใส่ก่อน
เห็นแล้วเดี๋ยวนี้
ไปทางไหน
จัก ไปทางไหน
แม่
ไปทางไหน
เชือกยาวบ่งัวน่ะ
บ่นะ เชือกสั้นเลย
อ่ะ มันคือ
ไป เรา
เทน เทน พี่เทน ไปเอาครุบ้านป้าดำมาใส่ก่อน ไปเอาถังบ้านป้าดำมาใส่
งัวเสียพี่น้อง งัวป่าแท็ก เสียก็เสียตัวเดียวอีกเนาะ
ไปไกล
ยังไม่เจอบ่
คันงัวเถิกยังว่ามันไปติดงัวแม่ อันนี้พองัวแม่
งัวแม่
โดยยังบ่พอลุงเอ้ย
มันลงหมู่
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวมันตายเดี๋ยว
เออ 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 ไปบ่
เออ ลอยมาหาโลดเนาะลุงเนาะ
มันรู้แล้วไป ถ้าไม่มี
มันเลี้ยวบ่ได้เด้อ น้ำมันตื้นเลย
จะกระโดดขึ้นฝั่งอย่างเดียว
โดย หาหม่องนี้มันก็ได้
มันมีตัวรองๆ กว่านี้
โอ้ มีปลาอยู่ มีปลาอยู่ลุง เริ่มแล้ว ห้องน้ำเริ่มหน่อยแล้ว
ต้องมีกล้วยตัวกลางๆ มั่งแหละ น้อยกว่ากล้วยตัวนั้นน่ะ
แต่ผมว่ายาก ย่านแต่มีแต่ปลาจีนมัน ย่านแต่มีตัวเดียวเลย ปลากระโฮกนะ ตัวใหญ่นะ อยากฮู้ตัวดำๆ นี่มันปลาหยังเนาะ
มันลอยไปลอยมา ปลานิลหรือเปล่า
โอ้ย รุ่นพี่น้อง นี่ๆๆ ตัวดำๆ นี่
ไม่ใช่หลังปลาจีนเหรอ
บ่คือลุงเอ้ย บ่คือ หรือปลาเพี้ยบ่จักเนาะ
คือมันบางๆ น้อยๆ
นี่นี่นี่
ใช่ ใช่ปลาดุกบ่ โอ้ ปลาดุกก็มีบัดนี้ เออ ปลาดุกนา ได้ป่นแล้วป้าเอ้ย
เออ
ได้ป่นแล้วมื้อแลง มีอาหารแซ่บแล้วพี่น้อง
มันจะให้เราจับไหมล่ะ
โอ้ย มันสิไปไส
มันลงขี้ตมมาที่เปิดลิฟต์นั่นแหละ
เออ มันโชว์ลีลาให้เบิ่งนี่นะ
มื้ออื่นเฮาก็จังมาเอา
ให้มันขึ้นมาก่อน
เฮ้ย มันขึ้นมาก่อน เออ ปลาดุกก็มีอยู่พี่น้อง นี่นี่นี่
จับปลาโลดจับนะ
นี่นี่นี่
นั่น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  สองตัวแล้วนะ
ปลาดุกคือกันบ่ลุง
เออ
โอ้ สอง สอง พี่น้อง สอง โอ้ย บ่มีหนแนวใส่บาดนี้
นั่นๆๆ กำลังจะลงมาแล้ว
จักหน่อยสิไปเอาแนวใส่พี่น้อง มีละสอง มีละสองพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก เอาให้แห้งคักๆ ได้ซั่น เอาบ่ได้มาแล้วนี่ แต่สนใจแต่โตดำๆ นั่นนะลุง มันปลาหยังเนาะ
ไม่รู้
<laughs> มาโลด ค่ำๆ มาเก็บว่าซั่น
โอ้ย ทำไมมันดำๆ งั้นน่ะบ่าว
นั่นแหละ ผมก็ยังว่ามันปลาหยัง
นั่นน่ะ
เนาะ
มันดำมืดเลย ปลาอีกาเปล่า
นั่นแหละ ปลาอีกานะ บ้านผมเอิ้นปลาเพี้ยนะ ปลาอีกำเนาะ
ไม่รู้
ปลาอีกา ปลาอีกำนั่นแหละผมว่า ดำมืดทึดอยู่ ห้อยน้ำสิบ่ไหลแล้วบ่จักลุง เดี๋ยวจักหน่อยจังลงไปเบิ่ง
ยังไม่วนที่ไหน
นั่นพี่น้อง แห้งเลย ปลาก็บ่หลายปานใดเนาะ แต่เขยหล่าสิบ่ได้เก็บปลาดอกพี่น้อง สิแต่เก็บจักสองเครื่องพุ้น ทั้งของเฮาทั้งของพ่อดำสายยางอีก สิให้เขาลุงเขาป้าเพิ่นเก็บปลาพุ้น เห็นอยู่ลุง ปลาค่อนะลุง มีปลาค่อใหญ่นำ แต่จักอยู่ทางใด คันบ่ได้แล้วพอลุง
มันลงมาน่ะ
โดย มันยังไหลอยู่บ่ มันไหลอยู่ลุง บ่ไหลแล้วพอ ไปพี่น้อง ลงหาจับปลาก่อน จังกู้จักทีหลัง
จับปลาจับโคลนด้วยสิ
จับโคลน ปลาค่อใหญ่นะ ต้องการหาปลาค่อใหญ่เลย เอาแล้วนวลจันทร์ใหญ่นะลุง
เทน้ำไปแล้วเมื่อกี้
อันนั้นปลาใน อันนั้นไปในท้อง
ไหน
โอ้โห อยากว่าเลยอีก
แป๊บนึงสิ เอาปลาที่มันท้องใส่ก่อน
ปลาค่อใหญ่ไปใส่เนาะ
ตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละ
เอาแล้วแม่ในมือนะลุง มันสิตาย
นี่ มันจะตายแล้วมันตายแล้วเนี่ย
โอ้ยเนาะ
หายเลยไหนปลาตัวดำๆนั่นน่ะไปไหนแล้ว
ปลาตัวนี้ไม่นู่นหนูเอามาเลยเห็นนู่นเลย
จับได้สองตัวแล้วนะ
หันหน้ามาหน่อยดิเห็น
ได้สองตัวแล้วบอก
รุ่นปลา
ปลาตัวนี้จะไม่ตายเหรอ
ไปใส่เนาะปลาคอใหญ่เฮาเนาะ
เช็คไว้นะครับ
แม่บอกว่าจะเอาปลาพวกนี้ไปปล่อยก่อน
เอาไปปล่อยโลด
เอาไปปล่อย
ไหนเออครูน้อยน่ะเอาไป ปลาในเอาไปปล่อยในสระนั่นน่ะ
ปล่อยบอก
เออปล่อยขันในสระนั่นน่ะ
โอ้ยแต่ว่าท่านลงมาประเทศบอกฮะ
<laughs>
ลงมาเลยคุณอ่ะ
ลงมาพอได้ไปบ่
มีอีกสองตัวนะ มีอีกสองตัวเดี๋ยวดูไปเอาให้
ปล่อยน้องได้ดิปะนี่
ก็ปลาในเอาไปปล่อยสระใหม่เขาน่ะ
น้องไม่
เออปลาในมันกินหัวอาหาร
เออมันกินหัวอาหาร เห็นแล้วบ่
เอา
ใช่
นี่แต่น้อย
โอ้ยมันมีตัวใหญ่กว่านี้เนาะ
เออตัวนี้สำแขนนี่
เออฮะพอดีใบขามพอดีโป่งงาม
นักแข้งนี่
พอดีต้มส้ม
เอาทางมาทางมาใส่จ้ามีเรือไปปล่อยตัวได้น่ะดีๆนะลุงลุงลุง
อะไร
โน่นโน่นเออปลาอยู่ใกล้ถังใช่กระโดดออกจากถังหมดแล้วบ่
ไม่อันนั้นปลาที่หนูโยนทิ้ง
มันตายไปแล้วตอนนั้นนะ
เอาทางมาจับปลา
ทำไมโยนทิ้งลูก
เอาไปนี่
ไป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 
มันจะตาย
ไปปลาไปปลา
ลุง
อันนี้มีแต่ปลากระดูกปลาก้างเรา
มา ปลากลางเอาไปปล่อยปลาปล่อยนี่
ปล่อยไง
ปลาคอก็อยู่นี่แต่ว่า
ยัง
ปลาคอนี่เด้นี่บ่ปล่อยปลาคอนี่ ปลาคอนี่ปลากินพวกปลานนจันนี่ก็แซ่บคือกันแต่ไปปล่อยก็ได้
อ๋อกระโดดลงคืนอีก
กินแต่ปลาธรรมชาติพี่น้อง
เห็นว่าประคันนี่ก็ไม่รอด
เบิ่งเด้อ
ตัวนี้ปลาคอปลานิ่นตัวนี้นะ
ปล่อย
มันจะมีเหรอไอ้ปลาหน้าที่หนูว่าจะเดียว
โอ้ยมันจะตายแล้วนี่
ปลาดุกใหญ่อยู่ใส่นอกับปลา คอใหญ่
เอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยรถมันสิตายก่อนเด้อฮะ
เอามาใส่มาใส่เทน
เห็น
อันนี้จะไปปล่อยก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนปลาตัวดำนั่นน่ะ
อีกสองตัวแป๊บนึง
ปลาในสองตัวน้ำเปล่าไปทางไหนแล้ว
จังว่าลุงพูนอยู่นำไอเทียนผู้เอามาลูก มาปล่อยมาปล่อย
นี่
รอด้วยรอด้วย
เออ
จะเดินถือไปสองคนละข้างไป ไปไม่ทันเดี๋ยวมันจะตายก่อน
ปลาอย่างอื่นก็ปล่อยก็แล้วจะกินหมดบ่
มันจะตายนี่จะเอาไปนั่นก่อนนี่
เออมันขี้ต้มในนี้มันตายไวเนาะ
ลุงเอาไปน้ำสิลุง
ฮะ
มันกับนี่เอาไปปล่อยด้วย
นี่ลูกจะวิทน้ำนี่เห็นไหมเนี่ย
ไอเทียนกับไอเทียนกับไอเจ้าเอ๋ยเป็นไฟลำเลียง
ลงมา ไปเรามาเล่นน้ำด้วยกันเราไปน้องมาเดียว
ไปดีพี่น้อง
ฮะ
เบื้องทางพี่ เลาะครับ
นี่มานี่บิ๊กเลย
โอ้ยกลับดูลุงกลับมึงดู
นั่นทวันเลย
ลองชิมมึงดู
ว้าว
มาจับตรงนี้ปลา
เอาไปปลาตะกี้
เอาถังน้อยมาใส่ปลาตัวใหญ่ตัวนึงเขาจะไปปล่อยนี่ กินไม่หมดหรอก
แล้วมันกินหมดมันจะตายก่อนนะพี่
แม่ต้องเป็นแมงพะงังนะพี่น้อง
หงายท้องหมดแล้วปลาเนี่ย นี่ไง
ปล่อยสุสารนี่บ่
ปลาจีนนี่เห็นกระเต็กบ่ทน
ดูที่ตายหมดแล้ว
ป้าแสดงว่า บ่ซิงมาลาบเด้
ปลานวลจันทร์เด้อปะ คันว่าอยากลาบกินนะ ปลานวลจันทร์จ้ำก็แซ่บลาบก็แซ่บ
จ้ำในซุปขนาด คั่นๆแล้วก็เฮาก็ลวกเอานะ
โดยแซ่บปลานวลจันทร์เพิ่นว่า คักมันฉีนลายเด้
ไม่มีอะไรใส่มีแต่โคลนก็ตายหมดแล้วดูที่ตีลังกาหมดเลย
ตัวน้อยน่ะ โอ้โห
ปลาคอก็ไปปิ้งกินโลดอย่าไปปล่อยมันได้ มันเป็น
กินปลาน้อยเหมือนเดิม
มันกินปลาน้อย มันมีสองโตนะเนาะลุงเนาะอีหยังปลาจีนเฮาคือตีลังกาหมดเลยนี่
ก็นั่นแหละตีลังกาไว้มันตายหมดแล้วปลาจีน
มันตายบ่อันนี้นะ
ตายแล้วมันเหนื่อยแล้ว
ยังลุง มันลอยบ่ได้ซื่อๆ กำลังสิตาย
แต่เอื้อยบอยเอาปลานี่ปล่อยก่อนนี่มันเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ยอันนี้มันกินปลาน้อยบ่ปล่อยก็ตามลุงเลย กันปล่อยครับผู้ไปปล่อยน้องก็ไผ่ผู้ตัวเดียวโลด
มันสิบ่แห้งบ่
บ่มันแห้งแล้วก็พอดีปิ้ง มันกินปลาน้อยได้มันตัวใหญ่
ปล่อยน้องก็ไผ่ภูมิลองเนาะ
แต่คันเฮ็ด
น้องนี่ก็ได้น้องนี่
กกเลี้ยงนี่ก็ได้
มันจะตายก่อนสิ
บ่ตายดอกก็เขาลองเลี้ยงไป
ปลาตะเพียนโอ้ยปล่อยตั้งเท่าไรปีก็บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
แค่นั้นนะไม่มีที่จะรอดไหม
ไม่มีแล้ว
บ่มันสิรอดอยู่ติอันนี้
เอาไปโลดตัวนั้นกับลุงนะพวก
มันมีตัวรอดอยู่แต่ต้องรีบเอาไปเทนะ
ไปไป
มาเอาเพิ่งมาเมื่อกี้เอง
มามาขอถือซะ
เจ้าเอื่อย
ไปพี่น้อง
ไม่ได้ไม่เอาไปไม่ยอมเอามาเอาน้ำกินมาด้วยเหรอนู่นเขาไปน้ำหน่อย
ใกล้สิฮอดหม่องปล่อยแล้วพี่น้อง ใหญ่สุดอีกมือหนึ่งส่วนหลายก็มีแต่ปลานี่แหละเนาะบ้านเฮาเอิ้นปลาขาวมัน ไปปล่อยทั้งผู้พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ จะรอดไหมเนี่ย คือตีลังกาแท้พี่น้อง มากินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิ ไปเก็บจักเก็บปลาอีกคลิปนี้ก็ขอลาเลยนะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสลาสบายดี